สวัสดีครับ พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับคลิปที่เต็มไปด้วยธรรมะอันลึกซึ้งกับเรื่อง เข้าใจธรรมะในความเงียบ เข้าใจชีวิตในความว่าง เราไม่ได้ทุกข์เพราะโลกเสียงดัง แต่ทุกข์เพราะใจไม่เคยหยุดฟังตัวเอง ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่ว่างจากความคิดที่แบกไว้ทั้งวัน ความว่างไม่ใช่การไม่มีอะไร แต่ว่างจากคำว่าของฉันและตัวฉัน เมื่อใจหยุดยึด ชีวิตจึงค่อยๆเบาลง ธรรมะไม่ต้องดัง แต่เปลี่ยนใจได้ลึกเสมอ เข้าใจธรรมะในความเงียบ แล้วจะเข้าใจชีวิตโดยไม่ต้องฝืน ถ้าต้องการ ผมสามารถช่วยทำ เวอร์ชั่นสั้นพิเศษ สิบห้า วิ เวอร์ชั่นสายเตือนสติแรงขึ้น หรือเวอร์ชั่นกวีละมุนมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมธรรมะสอนใจ ธรรมะดีๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ถ้าหากทุกท่านชอบธรรมะเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อน สามารถรับฟังและรับชมคลิปได้ที่ ช่องเข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ